สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำโชกุน Royal Quest quest ของท่านโชกุนนะครับ ก็ดูเรื่องราวพร้อมไปเลยนะครับ จากตอนที่แล้วนู่นเลยเคยทำ quest ไป มาเจอท่านโชกุนอีกครั้ง โอเค เพื่อเราจะได้มีขั้นสองขั้นสามขึ้นมานะครับ โอเค อ่ะ ไปเลย อิชิโตะคืออะไรเนี่ย <coughs> ณ ห้องรับรอง โอเค ไทโลก็เป็นคนเสนาบดีนะ โอ้ คือเต็มเป็นออโต้เลย ไม่ทันได้พูดอะไรเลย <laughs> เอาละฮกโฮโคนินก็คงเป็นยศชั้นของเรานะครับ โอ้ วิ่งเร็วเลยผมไม่ทันได้อ่านเลย อ่ะ ไม่เป็นไร เป็นเรื่องล้อเล่นเหรอ อ่า อะไรเนี่ย ฉัน แต่ว่าฉันหมายความว่า แต่ให้คุณได้เงียบไว้ขณะที่เป็นโฮโคนินเหรอ หมายความว่าไงเนี่ย ฉันได้ คุณจะได้ยินมากกว่านี้จากท่านโชกุน อ่า ต้องไปหาท่านโชกุน อ่า ณ ห้องรับรอง อ่า ห้องโถงละ ห้องท้องพระโรง อ่า ท่านโชกุนว่าไง อ้าว ทั้งสองคนอยู่นี่เหรอ ยินดีที่ได้เจอกันนะ ครับท่าน ด้วยความยินดีครับท่านโชกุน นี่ ฮ่าฮ่า จากที่ฉันได้ยิน นาชัยบริษัทได้สร้างชื่อเสียงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น นั่นเป็นสิ่งที่ฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย ใช่ไหมล่ะ แน่นอนครับท่านโชกุน มิรันดาว่าขอบคุณกับท่านโชกุนในคำชมเชย แต่ว่าเจ้านะ ในงานของวังยังต้องอาศัยกัปตันในอนาคต ถูกต้อง ถูกต้องเลย ข่าวล่ำลือว่านาชัยคอมพานีมีพฤติกรรมอิสระนะ แล้วก็ไม่ได้ควบคุมได้ง่ายเลย นั่นเป็นสิ่งที่คุณควร ไม่ต้องไปกังวลกับมันมากนะครับ ไม่เลย ไม่ใช่ไม่ต้องทำแต่ฉันไม่สามารถอนุญาต ให้เจ้า ได้รับคำตำหนิทั้งหมด แต่ว่า นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะต้องลงโทษหรือ คนอื่นหรือทุกคนที่เกี่ยวข้องกัน ฉันมีความคิดนะ อะไรเลยครับท่าน อ่า ต้อง เพิ่ม <laughs> เพิ่มคุณค่าของ นาชัยคอมพานีขึ้นมา ซึ่ง จะได้เพิ่มยศชั้นของคุณนะแต่ว่า ความภักดีของคุณด้วยไทโล คุณก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน เออ <laughs> ตกเลย ความภักดีต่อ ท่านโอคุณเป็นเพียงสิ่งเดียวนะครับ อืม อ่า ถ้าอย่างนั้นเอาละ ไปดูที่อิโตะ อิโตชัยเหรอ ซึ่งจะ นำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้น อิโตอิโตชัยคืออะไรนะ อิโตชัย ท่านคะอะไรเนี่ย ขออนุญาตฉัน ขออนุญาตนะครับท่านโชกุนแต่ว่าการปีดแล้วก็สู้กับ อ๋อ อิโตชัยที่ไม่สามารถต่อสู้ได้นี่มัน ช่างยากลำบากนะอ่าใครเนี่ยอิโต อิโตชัย ฮ่าแน่นอน ฉันเข้าใจว่ามันยากลำบาก แต่ว่าชัยชนะนั้นเป็นเพียงทางเดียวที่จะเพิ่ม พิสูจน์ความแข็งแกร่งของเจ้าอ่า ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นกับเจ้าเอง เอาละฉันจะคอย รายงานผลจากพวกเจ้าเอาละ โอ้ ได้รับ quest ไปสู้กับใครหรือเปล่าเนี่ย ท่านเออฉันเองก็ต้อง ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยฉันเพิ่งเคยเห็นท่านโชกุน เคร่งเครียดอย่างนี้นะอ่า ซึ่งมันหมายความว่าเขาคิดถึงความคาดหวังสูงจากเจ้าอืม ดังนั้น เราต้องไปพบ ท่านอิโตชัยกัน โตไซอ่า เอาละไปกัน เข้าใจกับท่านยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรเนี่ย ดู quest ครับ ไปที่ estate เมืองเอโดะ ท่านอิโตชัยอยู่ที่นี่ อ่า นั่นก็เป็นนั่นนี่นา คนรับ quest นะครับ ที่จะให้เรารายงานผลการสำรวจให้เขาอ๋อ เอาละเอาละพวกเจ้ามาถึงที่นี่ มีอะไรนำมาเหรอ <laughs> ไทโลก็จุดๆๆเลยอ่ะ พวกเราต้องการจะมาพบท่าน คิดว่าท่านจะสนใจในข้อตกลงนะครับ ข้อตกลงอะไรเหรอ เอาละ ขออยู่เลยละ จะต้องมีบางสิ่ง ที่ น่าสนใจ ที่ฉันจะได้ช่วยนะ ท่าน ฉัน คิดว่า ท่านอาจจะ เข้าใจผิด มันไม่ใช่ว่า พวกเรากำลังพูดเกี่ยวกับฮะอะไรเหรอ อ่า <laughs> พวกเจ้าไม่คิดว่าจะมาจะมาสู้กับฉันเหรอ เออ ซึ่งการ สู้กันเนี่ย ตัวต่อตัวท่านคิดว่ายังไงล่ะ ไม่เลยครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการสู้กันตัวต่อตัว ฉันหมายถึงอย่างนั้นนะครับ แต่ได้โปรด สนใจที่ฉันจะ พูดนะครับ โอ้ นี่เป็นคนที่มาจาก งาน ของวังเหรอ อย่างที่ลือกัน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ มิเรนดาบอก ฮ่าฮ่า แต่ว่าจะสู้กับฉัน จริงหรือเปล่าเนี่ย เจ้าน่ะ เอาละให้เราเลือก ว่าเรา ท่านกลัวหรือคะ หรือว่า ให้โอกาสฉันนะคะ เอาเราอย่าไป ว่าเขานะ เราก็บอกว่าให้โอกาสดีกว่านะ ฉันมาที่นี่ตามที่ท่านโชกุนสั่งนะคะ ได้โปรด ให้โอกาสฉันนะคะ อ่า นี่เป็นคำสั่งของชาติ เป็นคำสั่งท่านโชกุน มันก็ยากที่ฉันจะปฏิเสธนะ ดังนั้น ฉัน จะ วาดดาบของอ่าแกว่งดาบของฉัน เพื่อ สั่งสอน นักเรียนน้อย <laughs> โอเคเราสู้กับเขาแล้ว โอ้โห ไม่รู้สู้ได้ไหมนะเอารู้นะครับนะมา ปืนกับดาบนะ โดยดาบซามูไรนี้ ฉันจะสามารถ สู้กับทุกอาวุธเลยโอ้มา เอาละเอาเลย โอ้ นิดเดียวเองผมว่าไม่รอดแน่เลย ว้าสองร้อยกว่าเลย นี่เหมือนเป็นระยะเวลานานเลยที่ใครบางคนสามารถ รับ การป้องกันได้อย่างนี้นะ โอ้โอเคเราต้องนี่เลยอ่ะ ว้าตายพ้น <laughs> โอ้ยนอนเองเม้งแล้วไอ้ยา อ่า ฉันคิดว่าคงไม่มีคนฆ่าพอแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ ฉัน วันนี้ได้คิดว่าไง คิดว่ามันถูกต้องแล้ว เขาเป็น คู่ต่อสู้ที่ล้มได้ยากจริงๆ undefended คือ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาชนะได้เลยเนี่ย ไทโลว่ายังไง ฉันรู้บางทีอาจจะต้อง ต่อสู้กับเขาให้มากขึ้น โอ้อิโตอิโตชัยเนี่ยเก่งจริงๆเลย อ่า ไม่มีใคร ในโชกันนั้น ที่ จะเป็นคู่ต่อกรสำหรับฉัน แต่ว่าฉันชอบ จิตใจนักสู้ของ เจ้า นักนักเรียนคนนี้นะ นั่นหมายความว่า ท่านยอมรับความแข็งแกร่งหรือเปล่าของเขาหรือเปล่าอ่า ฉันรู้ว่านั่นคือสิ่งที่เจ้าต้องการ ฮู้ฮู้ฮู้ อ่า <laughs> เหงื่อตกเลย <laughs> เอามาดูกัน อิโตอิโตชัยก็ยืนขึ้นแล้วก็ วาดบางสิ่งบางอย่าง อะไรขึ้นมา เอาละนี่ดูถ้า เจ้าชนะ ฉันภายในสามครั้ง ฉันจะยอมรับความแข็งแกร่งของเจ้า แล้วก็บอกว่าขอบคุณที่ให้โอกาสนะ ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันนะคะ โอ้ การพ่ายแพ้หรือการพ่ายแพ้แล้วอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นเรื่องธรรมดาเลย แน่นอน เจ้าก็ต้อง ทำอะไรเล็กน้อยให้ฉันด้วยนะ มิเรนดาก็บอกว่า ฉันไม่เคยพบใครที่แข็งแกร่งอย่างนี้มาก่อนเลย ท่านไทโลก็บอกว่าคู่ต่อสู้นี้แข็งแกร่งที่สุดเป็นนักดาบ ของโชโกนัน นั้น อย่า ประมาทนะ อย่างแรกเลย ถ้าเจ้าไปที่ท่าเรือ และพบ ศัตรู จากที่นั่น เราไปกันเถอะ อ่า โอเคให้เราไปสู้ตามทางเลยครับเดี๋ยวขอ ใช้เวลาไปเอาอาวุธใหม่มาใช้นะครับปืนอาจจะเอาไม่ไหว ผมเปลี่ยนอาวุธ ใหม่นะครับเป็นตีศูนย์ เจ้าสมุทรโพไซดอน อันนี้คงจะ เป็นอาวุธที่ต่อกร อะไรได้เยอะขึ้นนะ เราไปตาม quest ต่อนะครับ ไปสู้กันที่ ท่าเรือ อ่าไทโลว่าไหนดูสิมีบางคนเรียกว่า โทชิคาสุ นี่เป็นคู่ต่อสู้คนแรก ของเจ้า โทชิคาสุใครเนี่ย คุณไม่รู้จักคนนี้เหรอ ฉันคิดว่าแต่ <laughs> อะไร เอออ๋อคนเดิม <laughs> เฮ้ มาทางนี้เลยเจ้า ข้าคิดว่า ฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้เหรอวะ แต่ว่า ไปที่มุมทางนั้นกัน เอ๊ะ เจ้าเหรอ อ่า นี่เหรอคือโทชิคัตสึ <laughs> ใครเรียกชื่อฉันเนี่ย ฮะ ท่านโปรดขออภัยนะครับ <laughs> เราเคยเจอตอนที่ เขาสู้กับ เราเอง ตอน quest แรกนะครับ อ่าคิดว่าเจอเจ้าแล้วเอาละเริ่มเลย เฮ้ยคุณหมายความว่ายังไงครับ <laughs> ท่าน อิโตชัยบอกให้ฉันมาสู้กับเจ้านะ อะไรนะ หมายความว่า The Master อิโตอิโตชัยอ่า ตายละ ก็เป็น ผู้ยิ่งใหญ่เลยอ่า งั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าจะจะต้องผ่านความยากลำบากมาจากเขาเหรอ อาจจะนะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยแต่ว่า ถ้า ฉันจะปฏิเสธ โทชิคัตสึ อ่ะนะ มาสู้กัน อ่าสู้กับ โทชิคัตสึมา โอเคเอาเลย พลัง อ่าตีศูนย์ ถล่มปู นอนเลย <laughs> กระบวนท่าเดียวเรียบร้อย โอ้ย ฉันคิดว่าคุณรอนแองแมงแล้วนะโทชิคัตสึเป็นไงเนี่ยเปล่า ไม่น่าจะจบอย่างนี้เลยฉันควรจะโอย อย่าอย่าไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้ละ เจ้าบาดเจ็บ ฉันคิดว่า นั่นมี เพียงพอแล้วล่ะ ถ้าเราจะไปต่อเออเออ ฉันจะไปเรียกคนบางคน ซึ่งน่าจะโอเคนะ งั้นเราควรจะไปที่ต่อไป ที่ต่อไปเลยคะ ไปที่ซาไกฉันได้ยินว่ามีบางคน ด้วยดาบที่ยาว ถึงสามฟิตโอ้ยดาบยาวเลยสู้คน ดาบสมุไรยาวเฟ้ยเลยเอา ชื่อของเขาคือฮะ สวอโล แคชเชอร์ ซึ่งที่นั่นนะมี นักสู้อยู่ หลายคนเลยตรงนั้นนะในโลก เราไปกันที่นั่น ไปที่เมืองซาไกครับ